มา เอ้ย เร็ว เรียกเมียแกมากินมา มาเรียกเมียแกมากินเลย มาแล้ว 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 นี่ กลัวอะไรเนี่ย เออ กินสิ นั่นไงข้าว เอา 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 เป็นบ้าไปนะ มาสิ มาเร็ว มาให้ไว ให้ไว มากินข้าวเร็ว มากินข้าว กุ๊ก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  หายไปตัวหนึ่งนะเนี่ย กลัวอะไรแล้ว เป็นบ้าอะไร มากินข้าวเร็ว กุ๊ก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  กุ๊ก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  เอาไม่กินซะงั้น มาเด้อ มาเด้อ เอาไปละเนี่ย มาดิ เดี๋ยวนกมันมากินหมดก่อน เร็ว กุ๊ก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  ทุกทีก็มากินนะ มา เร็ว อีนางแม่ชวนลูกมา มา มานี่มา เร็วเร็วเร็ว อืม เรียกลูกมา อืม กินข้าว กินข้าว น่ะ แค่นั้นเอง แหม มาไอ้สองตัวนั้นมา มาแม่ ย่านอยู่หันมันจะได้กินบ่ กิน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  กุ๊ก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  อ่ะ นกมาแล้ว เอามาเร็ว สิมาย่านอีหยังกระดกกระเดียเบิ่งเหนียงหอมสิแตกก่อน หายไปใส่สู่ตัวหนึ่ง เจ้าของมันจับกินแล้วมั้งเนี่ย หายไปตัวหนึ่งได้สวย เอาอีน้อยๆน่ะคือบ่มาบ่น่ะ มาแม่ มาแม่ มากินข้าว จะกลัวอะไรบักหล่อเฮ้ย ก็ลอยเลยอะเนาะมึงก็ได้ ลาย ลายว่ามันนกขุม สองตัวนั้นมันอิ่มมั้งนั่นน่ะ